อะไรวะ
ขอก็ดูจันเจ เกิดซ้ายบน
ทำอะไรอ่ะ
เหี้ยด่านโดดเลยด้วยขอตัวเดินว่าไอสัตว์
ขวาบนขวาบน
ที่ตรงนี้ไม่ยังติดอยู่เหรอตรงบันไดเนี่ย
ล็อกเครื่องว่ะ
กลางโอ้โหเครื่องไอ้เหี้ยเครื่องเหี้ยจัด
อะไรอ่ะ
กลางแมปเนี่ย
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่ถ้าเนิร์ดไม่ต้องหวังรอดเลยกูบอกให้
เฮ้ยวินวอล์กวินวอล์กวินวอล์กไอ้เหี้ยตามมึงไปมึงขึ้นมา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 
เอาไอ้สัตว์ คือสิ่งเงียบ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ตู้เหรอ
เออเดี๋ยวซ้าย
เดี๋ยวกูอยู่ตู้ล่างข้างหน้าหน้าบ้าน
โอ้ย
มาตู้ล่างข้างหน้าตู้ล่างข้างหน้า
ได้ใครอ่ะ
ไล่กู
ชิว
บอดยับ
บอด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 
บอดยับเลย โอ้ยยืนนิ่งไอ้ยาขึ้นไปหามึง
เข้าไปได้เข้า
ไอ้ยาขึ้นไป
โอเคโอ
ไปได้ครับ
หามึง
เคโอเค
ว่าปัญหาใครไม่เจอ
ไม่มาไม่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 
ไปทึบเครื่องแก้เขินไปทึบเครื่องแก้เขิน ออร่าออร่าออร่า
ออร่าตะกี้ดิ่งเงียบ
ใช่ใช่ออร่าออร่า โอ้พี่เอกไม่ได้เอาไอออร่ามาเหรอ
อะไร ออร่าก็เท่านั้นอ่ะบอกวอลมามันหาใครไม่เจอแต่ยากก็ไปหามึงนะ
ไอบอท
ใช่ใช่ใช่
กูรีไวมากอ่ะกูโดดได้อีกแล้วเนี่ย
พี่เอกมาฮิวดิพี่
มาฮิวดิ
โคตรโดนได้ไง
มีสิทธิ์ save base แล้วเนี่ย
สัส
ใช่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 เซเบสเดี๋ยวพี่ปั่นบนกลางให้ ปั่นคันนี้ก่อนธรรมัสค่อยเล่น
เฮ้ยอย่าวนมาก
ยัดดาหลอกไฟ แต่ย่ามี 3%
เอามีสามเปอร์โอเค
เฮ้ย สวยธรรมัสตู้บ้านฟ้า
เออ
มาได้บอกถ้ามาไม่ได้ก็เล่นไปเล่นไปก่อนอย่าโดนตีฟรีอ่ะ
ไป มา
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เดดล็อกเดดล็อกเดดล็อก
เดนล็อก
อุ้ยเฮีย เดี๋ยวผมไปรอตู้รับอาหารพี่
<laughs>
มา
เฮ้ยมันกลับไปหาไอ้เซย่าเว้ยบ้านใหญ่เว้ย
กลับบ้านใหญ่กลับบ้านใหญ่
เออ อยู่ตู้ไหนกัน
รับอาหารตู้รับอาหาร
ไม่ไม่อยู่กลางแบบอยู่กลางแบบ
อยู่ใช่ขึ้นไปนะกำลังขึ้นไป
ขึ้นไปหาเซย่าแล้วขึ้นไปหาเซย่าแล้วเจอนอตอเจอนอตอหน้าบ้านเจอนอตอหน้าบ้านไอ้โทมัสมึงฮิ
อยู่ทางตู้
ชั้นล่างชั้นล่าง
วให้ ไอ้ ไม่มาหากูบ้านฟ้ามาหากูบ้านฟ้า
ทิ้งทิ้งทิ้ง
สองคนไปฮิวเลยสองคนไปฮิวกัน
อยู่บ้านใหญ่
ไปฮิวอย่าหลงฟรีอ่ะมันจะ
ขึ้นไปขึ้นไป
อยู่บ้านฟ้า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 
ตายไวมันเล่นได้ไม่นานเว้ย
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าไม่เอาไม่เอาทิ้งทิ้งทิ้ง
พี่เอกโดดได้ยังโดดได้ยังเดี๋ยวกูไป
โดดได้แล้วกูโดดได้แล้วกูโดดได้แล้วมันไม่เอากูแล้ว
ตู้ไหนตู้ไหน
มันไม่เอากูไม่ไล่กู บ้านฟ้าบ้านฟ้ามาเดี๋ยวบ้านฟ้ามาเดี๋ยว
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ตู้เดิมปะ
ตู้เดิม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 มันกลัวแน่รอบนี้โทมัสมึงวนอยู่รอบตู้ได้มันกลัวแน่
ไปดัก
ไอ้เหี้ยไม่กลัวด้วย โทมัสเดี๋ยวมึงไปรอเดี๋ยวมึงไปรอเดี๋ยวมึงไปรอมึงแอบไว้มึงแอบไว้ ไอ้เหี้ยเจอ เล่นไหนอ่ะ
เล่นหน้ารับอาหาร กลางแมปแล้วรอบโง่อะ
สวย
บล็อกหน่อยได้ปะไม่อยากเสียไม้ว่ะ
ได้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 บล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
มึงวิ่งออกมา ตู้ใต้บ้านใหญ่ตู้ใต้บ้านใหญ่กูโดดได้อีกแล้ว
ข้างหน้าข้างหลังหน้าหลัง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยไม่เอานี่นะเฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่ผมไป
มาตรงเลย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 มันอาจจะยึกยัก
ข้างหลังชั้นหนึ่งข้างหลังชั้นหนึ่งข้างหลังชั้นหนึ่งด้วย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวกูพาไปข้างหลังชั้นหนึ่งมันอาจจะยึกยักว่ะ มึงไม่ยึกยักเลยเหรอ ข้างหลังชั้นหนึ่งข้างหลังชั้นหนึ่งกำลังพาไปข้างหลังชั้นหนึ่ง ไม่ว่าว่ะ
ไม่ไล่ผมเหรอข้างในชั้นหนึ่ง
<laughs> ยับไอ้นี่ยับเลยไอ้นี่ยับแล้วยับแล้ว
เยี่ยมเอากูแล้ว
มาบ้านใหญ่มีคนฮิวปะ
อยู่บนบ้านใหญ่
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าไอ้นี่ยับแล้ว
ฮิวฮิว เฮ้ยฮิวบอกว่า
โอ้ยเหี้ยดูได้ไงวะ
ผมรีอยู่ผมรีอยู่
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
พี่ save อย่างเดียวนะพี่อย่าขายเฟสไม่เอาไม่ต้องงกพี่ save
เปิด ตู้เปิดตู้เปิดตู้บ้านฟ้า
สวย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 
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
ไปก่อนไปก่อนทวัดไป ฮัลโหล
ยังรีอยู่เลย
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า
น้ำตามครับตา
อยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า อยู่ไหนโทมัสอยู่ไหน
ตู้บ้านฟ้าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูออกมาบ้านใหญ่ กูวิ่งกลับก็ได้ไอ้สัตว์ ผ่านเปล่าไม่รู้อะโทมัส
ได้ได้พี่ทัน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 พี่ทัน
ทันทันทัน
ปักสวยไอ้สวยสวยสวย
ยาวยาวบอดยาวบอดสนิทเลยสนิทเลยสนิทเลย
เดี๋ยวกูไปอยู่กับเสียยาก่อน
อืม
เออแม่งบอกลูกตู้ไม่สนลูกใคร
เฮ้ยมันมามันมามันมา
มัน
มันมามันมานะมานะ
ตามมันตามมันตาม
เสียยามา
มามามา ไอ้เชี่ยไม่ทื่อประตูนี้สักที
พี่เอกอยู่ไหนพี่เอา perk มาให้ผมบ้างดิ
อยู่นี่
ไอ้เชี่ย
เฮียไม่ทันแล้ว
กระดิ่งเหี้ย
มึงอยู่ไหนโทมัสมึงอยู่ไหน โทมัสอยู่กูข้างหลัง
เอาขึ้นไปเฉยเลยวะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นมา
เปิดดีจัด
เอ้ยมันลงไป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 
แล้วมันมาเลยวะ
อย่าไม่เอาอย่าไม่เอา
ไอ้โทมัสมึงอยู่ฝั่งนู้นไว้กูอยู่ฝั่งใน
คือวะ
อะไรพี่อยู่ฝั่งไหนนะ
มึงต้องอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยพี่ไปทางพี่เอก เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
จะได้ยินกูอ่ะ
บอลโล่บอลโล่ไปบอลพี่เอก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 
เจอกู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 ซ้ายกลางซ้ายกลางซ้ายกลาง
มา พี่ ข้างใน เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันแล้ว
โอเค
ซ้ายกลางซ้ายกลางซ้ายกลาง
ไปเลยไปฮิวไปฮิวเลยไปฮิวเลยพี่ไม่ทันละ
ว่า สวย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 ตะวันก็บล็อกเซฟเบสตะวันเอ้ยไม่มีนี่หว่า
มีผมว่ามี
มีปะวะ
ไม่ผมไปเหรอแต่ผมมาแล้ว
สวย เฮ้ยมันโหกกูหนักเลยมันโมโหหนักเลยหนักแล้วโทมัสหนักแล้วสัตว์มันเอากูยับแล้วโทมัส
ไอ้ตู้รับอาหารได้ปะ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูไปกูอยู่ขวาล่างเลย
เออ
บวกทุกตู้กูไปตู้ร้านอาหารกูไป
ตู้สองนะพี่ไม่ต้องยึกยักนะ
เออ
มันรู้มันรู้ เอกมาตู้เลยพี่
อันนึงดิ
<coughs> สวยสวยสวย หัวรอบยาวสวย วิ่งยาววิ่งยาว
ไม่ได้เฮีย มึงโดดตู้มาส่อง ไม่มี save base อะ save base ไม่มี
ไม่ได้ เอามันเพิ่งได้แขวนแรกเหรอเนี่ย
แผ่นแรก
สวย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  ไอ้สองคนอยู่ไหนอะ
โอ้ยมันตี โอ้ย มันตี
ไอ้สอง
โอ้ยโอ้โดนโอ้
คนสองคนเข้าสองประเทศเข้าสองประเทศเผื่อโนวันเข้าสองไปเลยเดี๋ยวฟอร์บอลโลให้คนหนึ่ง
โอ้ย
เข้าสองไปเลย
เฮ้ยมันไปเปิดประตูก่อนไม่ดีกว่าหรอเปิดประตูคนหนึ่งขวาบน
มาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันวิ่งออกมาไกล
เข้าสองเข้าสองพี่ปิยะจะโดนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มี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 แต่แยกเปิดประตูซ้ายบนได้
หวดแล้ว
โอ้โหบล็อกแล้ววะไม่ทันวะ
ไม่เป็นไรผมไม่ดิ้น
ประมาณ บ้านฟ้าประมาณ
เฮ้ย
พี่เข้าตู้ให้มันดึงหลังดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เข้าอีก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 
เฮ้ยยังไม่ทันเลยสัตว์โอ
ซ้ายบนเสร็จแล้ว
้ย เดี๋ยวไปซ้ายบนแล้วเรานี้ลงมาไปซ้ายบนเลย
เล่น
นอตอนไม่ได้ดิ้นใช่ไหมเนี่ย
อยู่ไหนนะ
ได้ผมได้
โอเคโอเค
เอาดิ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 ใครรออยู่วะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาดิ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 
กูเจ็บอยู่นะ
เออมันบอด
เฮ้ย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 
เอ้ย
ไอ้เหี้ยสองโทมัสดึง
น้องไอเซย่าเจ็บอยู่ด้วยโทมัส
เออคิว
เดี๋ยวให้นอนต่อลากไป
ได้เดี๋ยวผม
ไอเซย่าลากได้เซย่ามันอยู่กับโทมัสในบ้านสวย
ดึงได้เฉย
สวย เดี๋ยวค่อยรอต่อค่อยรอต่อค่อยรอต่อ เฮ้ยมันแขนกูไอ้เหี้ยมันแขนกูมึงหิวไอ้โทมัสเร็วมึงหิวโทมัสเร็วเอามันมาแลกเลยกู
ไปบนซะ
เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยมาไม่มีสัตว์ โคตรเหี้ยเลย
วนกลับมาวนกลับมาวนกลับมา
ขวาบนขวาบนขวาบนโอ้ my god ขวาบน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 
ไปก่อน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 ไป
ฮิวโทมัสฮิวโทมัส
พี่เชียร์ทันมาแล้ว
โอ้ยเย้ยไม่ทันว่ะเหี้ย โอ้ยเอ้ย
มีบล็อกได้ปะ
ฐานฐาน
ต้อง
อุ้มปะ
พี่
บล็อกลมเว้ยมันทื่อมาไอ้มันอุ้มไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วกูตาย
อยู่ไหนวะเสาอยู่ไหนวะ
เสาไหนอ่ะเสาไหนอ่ะ
เต่าหน้าดีเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ยเสาอยู่นี่เลย
คือไม้กลางแบบไม่มีกูเล่นเลยสัตว์
อ้าว ไปฮิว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 
ควายเอ้ย
พี่อยู่ผมพี่
โอ้คุณเหนื่อยว่ะเกมนี้
ไม่ทันเอาพี่
ไอ้เหี้ยโทมัสไม่เข้าตู้เฉย
พี่เกโดดแม่งไง
ผมมีดิ้นพี่เซีย
เห็น ไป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 โดนให้ก่อนโดนให้ก่อน
มาพี่มา
นวัดวิ่งประตูนวัดวิ่งไอ้เตย่าวิ่งประตูกระโดดสวยสวย
รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยเด็กตีตอนนี้
สวย เปิดประตูเลย
เนี่ย
เซฟเบส
ใช่เหรอมีเหรอ ทันเหรอวะ ทัน
ทัน
นอนตอนมี 3%
ไม่เข้าวอล์กมันไม่เข้าวอล์ก
สองว่า
แล้วมันเอากูตายแค่นั้นเลยกัน
เฮ้ย
มันบอกว่ามึงโดน มันบอกว่ามึงโดนเลยเหรอวะมึงโดนสัตว์มันบอกว่ามึงโดน มันจีเสีย มันตีซ้ำกูไม่พักเลยเสีย
คนจีนเหรอ
คนจีน
จี
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ
โอ้ย มันบวกมันขำมันขำอ่ะ
ขำเกลื่อนนะไอ้สัส